บอยรถบ้านสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเป็นกลุ่ม Eco Car ซึ่งอยู่ในตระกูลของ Toyota เจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำคันนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในแล้วก็รอบๆคัน ผมจะขอเปิดกระโปรงของตัวรถให้ดูว่ารถคันนี้มีโครงสร้างเดิมๆและมีความโดดเด่นด้านใดบ้างไปดูกัน เปิดมานะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างก็รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร แต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสี่สูบแถวเรียง โอ้ให้อัตรากำลังเร่งของตัวรถเนี่ยสมกับตัวรถเขาเลยมามาดูในจุดแรกเวลามาดูรถของบอยรถบ้านทุกๆคันก็คือเราเน้นในส่วนของโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้นะครับเวลาดูเปิดอันดับแรกเลยก็คือในส่วนของหัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่มีการไขใดๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ ในส่วนของคานด้านหน้าก็ไม่มีการแกะหรือการแก้ไขของตัวน็อตแปลว่าการดูรถง่ายๆของบอยรถบ้านดูแค่นี้นะครับกระโปรงหน้านะครับก็มีโลโก้ของ Toyota ระบุอยู่แปลว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีในส่วนของกระโปรงหน้าเลยโอ้โหได้รถเดิมๆคุณภาพดีๆมาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มแนะนำว่ารถคันนี้มีความสวยโดดเด่นจุดใดบ้างไปดูกันมานะครับในส่วนของด้านหน้าก็ด้านหน้านะครับกระจังหน้ารุ่นนี้จะเป็นสีแบบเมทัลลิกนะครับนี่เลยสีเมทัลลิกก็ให้โฉมที่มีความโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะก็ให้สไตล์สปอร์ตสมกับตัวรถของเขาเลยนะครับรุ่นนี้ก็มาเป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วเพราะว่าเจ้ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นตัว E ซึ่งถ้าจะเป็นตัว G ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นล้ออัลลอยแล้วแต่ตัวนี้นะครับก็เป็นล้อกระทะอยู่ไฟเลี้ยวของตัวรถก็ยังคงอยู่ในส่วนของด้านแก้มซ้ายและแก้มขวาของตัวรถเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในของตัวรถกันเจ้ารุ่นนี้นะครับก็เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับมีตัวป้องกันกันขโมยนะครับแล้วก็มีสัญญาณแจ้งเตือนกรณีที่นะครับมีคนเปิดรถเราในยามที่เราล็อกรถไว้ก็มีสัญญาณแจ้งเตือนให้เรานั่นเองมาเดี๋ยวมาดูในส่วนภายในของตัวรถกัน เริ่มเข้ามานะครับแผงคอนโซลด้านข้างก่อนนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวควบคุมนะครับไม่ว่าจะตัวล็อกรถแล้วก็ตัวปรับกระจกออโต้ต่างๆจะอยู่ที่ฝั่งนะครับด้านขวามือของผู้ขับขี่อ่ะไล่โซนมาเลยนะครับก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับกระจกนะครับซ้ายขวาให้เหมาะสมตามความต้องการของผู้ขับขี่นั่นเองนะมาเดี๋ยวผมจะมาโชว์ว่าความโดดเด่นของเจ้าคันนี้นะครับคันนี้ไมล์อยู่เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งน้อยนะครับใช้งานทนุถนอมแล้วก็มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูว่าสตาร์ทติดง่ายไหม นี่สตาร์ทติดง่ายเลย ในส่วนของภายในตัวรถรุ่นนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังเจ้าของเดิมเนี่ยใส่เบาะหนังมาให้เรียบร้อยแปลว่าการดูแลรักษาจะค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเป็นเบาะหนังไม่ใช่เบาะผ้าปกติในทั่วไปเนี่ยตัว J ตัว E เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าแต่รุ่นนี้ก็คือติดตั้งเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะครับรุ่นนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัยในส่วนของถุงลมนิรภัยให้สองจุดก็คือที่พวงมาลัยแล้วก็ที่คอนโซลหน้าของผู้โดยสารตัวด้านหน้าของตัวรถหรือคอนโซลด้านหน้านะครับไล่มาในส่วนของสีเมทัลลิกตัดสีเทาให้ความโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตของตัวรถเครื่องเสียงก็รองรับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือไล่มาในส่วนนี้ก็น่าก็เป็นในส่วนของช่องแอร์ก็สามารถปรับแรงลมตามความต้องการได้เพียงไล่มาด้านล่างนะครับตัวเกียร์รุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที หัวเกียร์จะเป็นแบบหนังหุ้มตัดด้วยสีเมทัลลิกของตัวรถให้ความโดดเด่นเป็นสปอร์ตอย่างแน่นอนตัวหลังคารุ่นนี้จะออกเป็นสีเทาแปลว่าจะดูแลรักษาง่ายเพราะว่าไม่ได้เป็นสีเบจหรือสีครีมเวลาเราเปื้อนหรือทำความสะอาดก็ทำความสะอาดก็จะทำได้ง่ายเพราะว่าจะไม่ค่อยเห็นร่องรอยของตัวสิ่งที่เปื้อนแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังของตัวรถกันว่าถ้ามีผู้โดยสารนั่งเนี่ยจะให้ความกว้างขวางน่านั่งนั่งสบายเพียงไรไปดูกัน อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับเข้ามาที่ตัวด้านหลังหรือห้องโดยสารทางด้านหลังของตัวรถนะครับรุ่นนี้การนั่งนะครับก็ไม่ไม่ได้ถือว่าแคบนะครับให้ความกว้างขวางของตัวรถแล้วก็ผู้นั่งแถวที่สองเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายหัวเข่าไม่ติดเนาะ เบาะก็เป็นเบาะหนังสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดใดๆเลยรุ่นนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหาและจะจับจองเอาไปเป็นเจ้าของเนี่ยที่แบบว่าไม่ต้องเอาไปแต่งไม่ต้องไปทำเบาะแล้วผมแนะนำเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเฮ้ยในเมื่อตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแล้วเราเวลาเราใส่ของใส่สัมภาระเนี่ยมันใส่ได้กว้างขวางแค่ไหนในรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบแฮชแบ็กหรือเรียกว่าห้าประตูไม่ได้แบบยาริสตัว เอ ที ที่เป็นซีดานก็คือเป็นสี่ประตูตัวนี้จะเป็นห้าประตูก็แปลว่ามีประตูหลังซึ่งเปิดใส่สัมภาระด้านหลังได้ไปดูความโดดเด่นนะครับของเจ้า Toyota Yaris รุ่นนี้สังเกตได้ไม่ว่ากระจังหน้าจะเป็นตัวสีเมทัลลิกแล้วด้านหลังนะครับตัวคิ้วกันชนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเมทัลลิกมีโลโก้ของ Toyota โชว์ด้วยรุ่นของตัวโมเดลรถรุ่นนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี และไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันมาเมื่อเปิดขึ้นมานะครับในห้องของสัมภาระหรือห้องเก็บของเนี่ยเห็นไหมครับว่ากว้างขวางด้วยเช่นกันสามารถใส่สัมภาระกระเป๋าเดินทางต่างๆได้มากหรือถ้ากรณีที่เราใส่ของมากกว่าตัวสัมภาระเอ๊ะเราจะทำยังไงเราสามารถปรับเบาะ ของผู้นั่งนะครับหรือผู้โดยสารแถวที่สองเนี่ยพับลงไปได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้สามารถถอดออกก่อนได้ก็แค่ยกเท่านั้นเองนะครับยกเท่านั้นแล้วก็วิธีการปรับนะครับหลายคนคงสงสัยเอ๊ะแล้วรุ่นนี้มันจะปรับตรงไหนนี่นะครับมันจะมีล็อกสลักอยู่ด้านข้างของตัวรถเพียงแค่กด แล้วดันลงไป นะครับทั้งสองฝั่งนะกดและดันลงไป จากนั้นนะครับห้องโดยสารก็จะสามารถใส่สัมภาระได้มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะใส่หรือเดินทางสองคนใส่สัมภาระเยอะๆจะเพียงพอไหมนี่ไงเพียงพอแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราไปฟังราคาของตัวรถกันว่าเฮ้ยเจ้าที่เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูปี สองพันสิบเจ็ด แล้วราคามันจะเป็นอย่างไรผมบอกเลยว่าราคาน่าสนใจแล้วก็เรทผ่อนของตัวนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดแน่นอน อ่านะครับมาฟังราคาของตัวรถเจ้า Toyota Yaris นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E ราคาไม่ได้แรงนะครับตัวนี้นะครับป้ายแดงจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแต่แน่นอนนะครับในเมื่อมาอยู่กับบอยรถบ้านเนี่ยราคาสูงขนาดนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินมากขนาดนั้นเพื่อจะได้จับจองรถสวยๆคันนี้บอยรถบ้านเราขายอยู่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นโอเคแล้วก็คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นก็ลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถเข้าเงื่อนไขตัวนี้ได้เลยแล้วก็ใครสนใจเจ้า Toyota Yaris คันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ ห้า หรือเบอร์ของพี่ม่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าสนใจตัวอื่นอยากดูการรีวิวของรถตัวอื่นก็สามารถนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ของบอยรถบ้านและที่สำคัญอยากดูว่าบอยรถบ้านเนี่ยมีรถอีกมากมายแค่ไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของบอยรถบ้านทั้ง สี่ เพจนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่เพจบอยรถบ้านสาขาชะอำเพจบอยรถบ้านสาขาหัวหินแล้วก็น้องใหม่เพจบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะครับก็วันนี้ผมรีวิวแต่เพียงเท่านี้ใครสนใจแล้วก็ต้องการจับจองเป็นเจ้าของก็สามารถนะครับติดต่อเบอร์พี่มอดได้หรือจะกดลิงก์นะครับของพี่มอดที่อยู่ทางด้านบนไว้ได้เลยนะครับวันนี้รีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนสนใจทักมาหาได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ